งูมีกี่ขาตอบสิ
อ้าว
งูไม่มีขาครับ
โอ้ยโง่จังเลย โง่ทั้งครูทั้งนักเรียน
เอา
ทำไมอ่ะ
ถามได้จังได้งูมีกี่ขา เพิ่งมาฝึกสอนวางมาด
ทำไม
มีแต่นักเรียนสิปึกตึง งูมันมีกี่ขาอ่ะ
เอาแล้วฉันถามเธอเหรอ
ไม่ถามแต่ขั้นเกล
อ๋อมันเขี้ยวมันไส้ครู
ได้
น้อยกล้ามาก รู้ไหมแล้วเวลาครูหมั่นไส้ครูจะทำยังไง
ไม่รู้
ครูก็จะตีเธอไง
ทำไมอ่ะ
เออก็จะตีเธอจะโดนตี
อย่านะ
ทำไม
ตีไม่ได้นะ
ไม่ตีไม่ได้เนี่ย
ลาแล้วนะ เขาเขาล่าแล้วตีเขาก็ไม่ได้
อย่าให้มาโรงเรียนนะ
เป็นอย่างคือเห็นแบบนี้ เป็นอย่างคือเห็นลง ตอบมาตรงๆว่าต้องยูเทิร์น
มันมันหยังยูเทิร์นหัน
อ้อมค้อมนั่นละ
มายังพันเต
มายังพันเต
วิสุงวิสุง
วิสุงวิสุง
ไม่ยุงสูงกว่าไม่ยาง
ไม่ยุงสูงกว่าไม่ยาง
ไม่ลมตันทางรถไปบ่ได้คัจฉามิ
ขอโทษครับ
สมปองค่ะคือชื่อ
โอ้ชื่อสมปองเหรอครับผม
นี่มอไซค์มีวินคันเดียวเหรอคะ
อ๋ออีกคันไปส่งผู้โดยสารครับ
งั้นรอ
แล้วคุณสมปองจะไปไหนครับเนี่ย
ไปโรงงานค่ะ
อ๋อเหรอ
นวนครค่ะ
เอ๊ะแล้วถ้าเกิด มีวินมอเตอร์ไซค์เก่าๆสักคันนึงจะจีบคุณสมปองจะ
โอ้ยากค่ะยากมาก ว่าฉันก็เลือกอยู่อะค่ะคืออนาคตก็อยากมีผัวรวยอะ อยู่ดีมาขับวินขับวินโอ้ยร้อนหน้าเป็นฝ้า เมื่อไหร่เขาจะมาคะเนี่ย
แล้ววันนี้คุณสมปองจะไปไหนเขาเนี่ย
ไปออดิชั่นค่ะ เขาแบบเป็นร้องเพลงลูกทุ่งอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ย นี่ขอให้ผมได้ได้คอมเมนต์เสียงเสียงคุณสมปองได้ไหม
อุ้ยคุณรู้จักคอมเมนต์
เอาจำจำ คือ ดูในรายการเข้ามาครับ
คอมเมนต์คอมเมนต์คือ
กูว่าแม่ผู้ใดกูยืนมองตั้งโดน มาได้แค่มันงูเก้ากัน
เอ้ากูจักกันอยุ่ตัวอยู่
อีห่ามึงเอ้ยอีย่องแน่นวะเนี่ย
เออกันนี่แหละอียงคนโก
เอา
หากินน้ำข้นโง่ โม่จักสิ กินเท่าไรแหงโกเงินใส่บ่มีจักบ่
อีย่องละอีย่องคนกู
เอา
อีย่องละอีย่องคนกูระวังขี่โผว่าแม่หนังตะลุงระวังขี่โผว่าแม่หนังตะลุง
อันนี้ก่อนสด